ครับ สวัสดีครับ วันนี้กับ sale ตั้มนะครับผม sale ตั้มมาแนะนำรถยนต์ครับผมตัว Toyota Revo เครื่อง 2.4 รุ่นนี้เป็นรุ่น J Plus นะครับ รถยนต์ปี 2018 นะครับผมคุณลูกค้า ราคาผมเปิดจำหน่ายอยู่ที่ 369,000 บาท บริษัทลงเล่มสีส้มตั้งแต่ป้ายแดงนะครับผมไม่มีการกลับสีนะครับคุณลูกค้า ในเล่มไม่มีการกลับสีนะครับ รถยนต์ลงเล่มตั้งแต่ป้ายแดงครับผมคุณลูกค้า คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 30,000นะครับ รถสวยมากคุณลูกค้า sale ตั้มดูรถให้แล้ว รถสวยครับ หน้าหลังเดิมๆนะครับผม sale ตั้มดูรถให้แล้วนะครับ สนใจเข้ามาดูเข้ามาสอบถามกับ sale ตั้มได้นะครับผมกับราคา 369,000 บาทกับ Toyota Revo J Plus ปี 2018 จัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านเลยนะครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ